คะมาดูเรื่องนี้ค่ะแทนที่คนจะดูนักร้องแทนที่คนจะสนุกนะอ้าวสายตากลับต้องไปจับจ้องที่มือกีตาร์คุณใบปอ รัตติยาค่ะหมอลำซิ่งเจ้าของฉายาราชินีรถแห่เขาไปเล่นคอนเสิร์ตที่นครราชสีมาคืนวันที่ 21 ตุลาคมปรากฏว่าสายตาไปจับจ้องกับคนที่อยู่ด้านหลังก็คือมือกีตาร์เป็นมือกีตาร์ที่ไม่ใช่มือประจำวงอะค่ะคือให้มาช่วยแทนปรากฏว่ามือกีตาร์อยู่ดีก็ฉุนเฉียวโมโหมีเรื่องอยู่บนเวทีเดี๋ยวลองดูค่ะ
นมบาฉันโคลาโคลาโคลาฉันน้ำแตงโมบาฉันโคลาโคลาโคลาฮ่าฮ่ากูจะมาทนในเมาฮ่าไปเกเอวแต่เช้าได้ไหมอ่ะกูจะกันไม่เป็นขับรถไปเจอกับผู้ชายแล้วมาจะโหดโหดตับแข็งไม่สนุกดื่มเหล้าไม่สนัดกูจะนัดเอามายืนฟังเพลงดึกแล้วไม่หลับอยากเต้นไม่ต้องกลับอย่ามองกันเลยตัวเอง เป็นกุลสตรีที่รักสนุกชอบไปบุกตามผับตามบาร์ฉันชอบเดี๋ยวหยุดก่อนค่ะ
แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะ
เอา
ผู้ชาย เดี๋ยวกลับไปกับรายงานตัว
คุณผู้ชมคะดูสิคะทางคนเสื้อสีเหลืองเนาะตอนแรกในมือยังถือกีตาร์อยู่ดีๆสักพักเคลี้ยงกีตาร์ลงเลยแล้วก็พุ่งไปใส่ผู้จัดการของคุณใบปอนี่เคลี้ยงกีตาร์ก่อนนะคะแล้วพุ่งไปเลยค่ะระหว่างการแสดงบนเวทีทุกคนงงมากทุกคนงงจริงๆนะคะ คนที่เป็นผู้จัดการของคุณใบปอชื่อว่าน้องแป้งนะคะเนี่ยพุ่งนี่พุ่งใส่กระเด็นไปเลยค่ะ คือผู้จัดการของคุณใบปอเนี่ย หัวเข่าแตกบวมมีอาการเจ็บที่ไหล่สะโพกพอคุณใบปอเห็นหยุดร้องเพลงไปดูอาการของผู้จัดการทุกคนตกใจคนมางานก็ตกใจนักดนตรีทีมงานทุกคนงงว่าเกิดอะไรขึ้น หลังเกิดเหตุการณ์นี้คุณใบปออัดคลิปพูดถึงเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นบนเวทีเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูค่ะ
ถอดเสื้อแล้วก็โวยวายแล้วก็ซี้หน้าปอซี้หน้าปอขึ้นมาปออยู่ทั้งเวทีเนาะปอก็ร้องเพลงอยู่เราอยู่หลังเวทีแล้วเราก็ซี้หน้ามาหาปอว่า ไอ้ปอ มึงหยุดร้องเดี๋ยวนี้เลยกูสั่งให้มึงหยุดอีหยังประมาณนี้นะวงเนี่ยบ่แม่นวงที่ประจำของปอนะคะ อันนี้ก็คือวงปอติดงานย่ำเว้น วงปอติดงานย่ำเว้นแล้วบัดที่นี่ แลนว่าท่านปอก็เลยเอาวงนี้เพิ่นมาแทนเพราะว่าวงเนี่ยนะเคยเฮ็ดงานร่วมกันอยู่กรุงเทพ
โอ้โหนี่ค่ะอำเภอพิมายนครราชสีมาคืนวันที่ 21 ตุลาคม
ถอดเสื้อแล้วก็โวยวายแล้วก็ซี้หน้าปอซี้หน้าปอขึ้นมาปออยู่ทั้งเวทีเนาะปอก็ร้องเพลงอยู่
ส่วนคุณแป้งผู้จัดการของคุณใบปอที่ถูกทำร้ายบอกว่า
เราอยู่หลังเวทีแล้วเราก็ซี้หน้ามาหาปอว่า
เห็นมือกีตาร์เดือดตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีสงสัยเขาจะดื่มมาแต่ก็ไม่คิดว่าจะเมาขนาดนี้ตัวคุณแป้งเนี่ยก็มีหน้าที่ดูแลนักร้องไม่ทันได้ระวังอะไรเพราะไม่คิดจริงๆว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้
ไอ้ปอ มึงหยุดร้องเดี๋ยวนี้เลยกูสั่งให้มึงหยุด
ตัวคุณแป้งเองไปแจ้งความนะคะลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สภ.พิมายก็จะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุข้อหาทำร้ายร่างกายทำให้เสียชื่อเสียงรวมทั้งอาจจะมีการฟ้องแพ่งด้วยนะคะเรียกค่าเสียหายด้วยตำรวจก็นัดให้สองฝ่ายมาเจอกันที่สภ.พิมายเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยกันในช่วงบ่าย 25 ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมาย โอ้โห
เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะไกล่เกลี่ยได้ไหมนะฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำเอาคนดูช็อกเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์